อ่าสวัสดีครับวันนี้ไปกับมนนะครับ จะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ ผู้ติดตามนะครับ มามูมาเที่ยวตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ นี่ครับเราเดินเข้ามานะครับเราก็มาไหว้พระ ตามจุดต่างๆนะครับมี ทั้งทำบุญลงศพนะครับแล้วก็ ทำบุญสังฆทานนะครับที่วัดตะเคียนนะครับ ที่นี่ก็จะมีโต๊ะ ให้เรานั่งได้พักผ่อนนะครับแล้วก็ได้ทำบุญกันนะครับ นี่เลยใครมาแล้วต้องมาลอดนะครับ จุดจุดนี้นะครับ นะครับ ในวัดก็จะมีร้านค้านะครับร้านค้า เป็นชาวบ้านทั่วไปครับที่เข้ามา ค้าขายใน วัดตะเคียนนะครับ วันนี้อาจจะเป็นวันธรรมดานะครับร้านค้าอาจจะมีตั้งน้อย เดี๋ยวเราจะลงไปดูที่ริมน้ำกันนะครับ นะครับเราก็เดินลงมานะครับลงมาที่ ตรงตลาดน้ำนะครับ นี่เลยเราก็จะมาเจอ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ เมนูอาหารตามสั่งนะครับ ผัดกันในเรือเลย เมนูข้าวผัด ก็มีคนมาสั่งแล้วก็จองคิวไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านผลไม้นะครับ อันนี้เป็นร้าน ค้าแบบ น่าจะเป็นชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านในละแวกนี้นะครับ วันนี้เรามา วันธรรมดานะครับไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็ แม่ค้าน่าจะน้อย แม่ค้าน่าจะน้อยไปนะครับ อันนั้นเป็นอะไรครับขนมอะครับ อ๋อ ขนมหม้อแกงขนมสังขยา วันนี้ทำไม ร้านค้าน้อย
น้อยวัน ถ้าเป็นวันเสาร์จะเยอะ
โอ้ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่จะเต็มเลย คนมาเยอะไหมเสาร์อาทิตย์ คนมาเยอะ
ธรรมดาน้อย
อืม เป็ดย่างพะโล้โอ้ไม่มาด้วย
โลมาเสาร์อาทิตย์
<laughs>
ห้าสิบบาท
ร้านขนมนะครับ
ห้าสิบบาท
ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับที่มาตั้งขายกัน แล้วก็จะมีร้านอาหารโซนข้างบนนะครับ โซนข้างบนก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกอาหารตามสั่งนะครับ มีอาหารเจด้วยนะครับอาหารเจ ก็ผู้คนในละแวกนี้นะครับก็ ส่วนมากนะครับจะเข้ามาทานกันที่ในวัดเนี่ย ลูกค้าเยอะเลยครับ ก็จะเป็นอาหารตามสั่งครับ ผมเห็นส่วนมากก็ จะเป็น ผู้คนแถวนี้นะครับ ขี่รถเครื่องมากันครับ ร้านคนเอาถ่าน เป็นร้านขายไส้กรอกอีสานนะครับ
ครับ
อันนี้ไม้กี่บาทครับ
ไม้ห้าบาทครับ
ไม้สิบห้าบาท
จะมีเปรี้ยวกับเส้นหมูสับไม่เปรี้ยวครับ
ครับแช่เย็นครับ ขิงดอง มีร้าน ทองม้วนสดด้วยนะครับทองม้วนสด
มีค่ะมีสดค่ะ
อันนี้เป็นทองม้วนสดป่ะครับ
อันนี้เป็นนมกรอบค่ะ
อ๋อเป็นกรอบ
นี่ค่ะ
อืมสดก็มี
มีคนลวกมีคนปรุง อันหนึ่งคนปรุงครับ
นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านนี้จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ
ร้อยนึง ทำไมอ่ะ ทำไม
โรตีเนยกรอบนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอบอก พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ใครที่จะมาวัดตะเคียนนะครับ วัดตะเคียนนนทบุรีนะครับ ตลาดน้ำอ่าเราก็ มาช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตลาดจะเยอะ แม่ค้าจะเยอะมากนะครับ เต็มทุกร้าน วันนี้เรามาวันธรรมดานะครับ
อะไรคะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ